ตำนานรักอมตะแห่งจังหวัดชลบุรี ที่มาของชื่อเขาสามมุขและชายหาดบางแสน ศาลศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพของชาวชลบุรี
สวัสดีครับ หากพูดกันถึงชื่อว่าบางแสนคุณผู้ชมคงจะนึกถึงชายหาด แล้วก็เกลียวคลื่นกระทบฝั่งกันนะครับ แต่รู้หรือไม่ว่าที่มาของชื่อบางแสนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่อีกหนึ่งสถานที่หนึ่งนั่นก็คือเขาสามมุข ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมาก และตำนานของสองสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างมากนะครับ สถานที่สองแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร สามารถติดตามชมได้ในเรื่องเล่านาคา ระหว่างที่เราไปเยี่ยมชมศาลเจ้าแม่เขาสามมุขกันครับ
แม้ชายหาดบางแสนกับเขาสามมุขจะอยู่กันคนละที่ แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้ว ชื่อเรียกของทั้งสองสถานที่มาจากตำนานเรื่องเล่าเรื่องเดียวกัน โดยเรื่องนี้ต้องย้อนไปยังสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งในเวลานั้นทั้งสองสถานที่นั่นก็คือบางแสนและเขาสามมุขยังไม่มีชื่อเรียกอย่างที่เรียกกันในปัจจุบัน มีเพียงชื่อเรียกว่าตำบลอ่างหิน หรือก็คือตำบลอ่างศิลาที่เรียกขานในปัจจุบันที่มีกำนันปกครองหมู่บ้านชื่อว่ากำนันบ่าย ซึ่งมีลูกชายชื่อว่าแสน ห่างจากตำบลอ่างหินออกไปไม่ไกลมีหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าบ้านปลาสร้อย ที่นี่มีหญิงสาวรูปงามชื่อว่าสามมุก เธออาศัยอยู่กับยายเพียง2คน โดยสามมุกชอบไปนั่งเล่นที่ตีนเขาทั้งนี้เธอมีเพื่อนซี้เป็นลิงป่าที่ชอบมาหยอกล้อขออาหารกับเธอ รวมถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นประจำ
และจากการที่สามมุกชอบไปนั่งเล่นที่ตีนเขานั่นเองนะครับ เธอจึงได้พบกับชายหนุ่มที่มีชื่อว่าแสน และการพบกันครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นตำนานความรักอมตะของจังหวัดชลบุรีเลยทีเดียวเชียว
ในวันหนึ่งขณะที่สามมุกนั่งเล่นอยู่ที่ตีนเขา ได้มีว่าวตกลงมาบริเวณที่เธอนั่ง หลังจากนั้นแสนก็ได้เดินตามหาว่าวจนกระทั่งพบว่าว่าวตกอยู่กับสามมุก และทั้งคู่ก็ได้พบกัน กระทั่งก่อเกิดเป็นความรักคบหาดูใจกัน วันเวลาผ่านไปทั้งสองพูดคุยกันเรื่องงานแต่งงาน รวมไปถึงการสาบานร่วมกันต่อหน้าเขาสามมุขในปัจจุบันว่า ทั้งคู่จะครองรักกันชั่วนิรันดร์หากใครผิดคำสาบานจะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน ในวันนั้นแสนได้มอบแหวนหนึ่งวงให้กับสามมุกด้วยเช่นกัน
แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ทั้งคู่คาดหวังนะครับ ในเมื่อแสนเนี่ยไปเล่าให้พ่อฟังเรื่องการสู่ขอ แต่พ่อกลับไม่พอใจเป็นอย่างมาก และโกรธที่ลูกชายเนี่ยตัดสินใจในเรื่องนี้โดยไม่ปรึกษาครอบครัวก่อน พ่อก็เลยด้วยความโกรธนะครับ ขังแสนไม่ให้ออกไปจากบ้าน นอกจากนั้นหนำซ้ำนะครับ ยังไปสู่ขอสาวมาให้แสนอีก ก็ทำให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่โต และเป็นจุดเริ่มต้นการดับชีวิตของทั้งคู่ครับ
เมื่อวันแต่งงานของแสนกับหญิงสาวมาถึงในขณะที่แสนกำลังก้มหน้าเพื่อรับน้ำสังที่กำลังไหลรินมาที่มือของเขาปรากฏว่ามีแหวนวงหนึ่งไหลมากับน้ำสังด้วยและแหวนนั้นก็ไม่ใช่แหวนของใครที่ไหนแต่เป็นแหวนที่แสนเคยมอบให้กับสามมุขในวันที่สาบานร่วมกันแสนจึงรีบวิ่งตามสามมุขออกไปทันทีกระทั่งพบเห็นสามมุขอยู่บนยอดเขาที่เคยสาบานกันแต่เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะสามมุขได้กระโดดหน้าผาเสียชีวิตไปเสียแล้วด้วยความโศกเศร้าและนึกถึงคำสาบานที่เคยกล่าวร่วมกันทำให้แสนกระโดดหน้าผาตามไปด้วยอีกคนเป็นอันสิ้นสุดตำนานความรักของแสนและสามมุข
และตำนานของทั้งคู่ก็ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะหลังจากที่ทั้งคู่ได้จบชีวิตตนเองลงไปชาวบ้านในละแวกก็เริ่มได้เห็นดวงวิญญาณของสามมุขเพ่นพ่านไปมาในเวลากลางคืนจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยรวมตัวกันสร้างศาลขึ้น และเรียกชื่อสถานที่ที่ทั้งคู่ร่วมสาบานและก็จบชีวิตตนเองลงไปว่าเขาสามมุขรวมไปจนถึงสถานที่ที่อยู่ติดกันซึ่งเป็นชายหาดก็ได้ชื่อว่าหาดบางแสนเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงตำนานความรักของทั้งคู่นั่นเองครับ
ทั้งนี้ยังมีความเชื่อกันอีกว่าลิงที่อยู่บริเวณเขาสามมุขคือบริวารของเจ้าแม่เขาสามมุข ที่คอยปกปักรักษาไม่ให้ใครมากระทำการไม่ดีใดๆบริเวณศาลเจ้าแม่เขาสามมุขรวมไปถึงทั่วอาณาบริเวณของเขาสามมุขอีกด้วย แต่ถึงแม้เรื่องราวความรักของแสงและสามมุขจะไม่สุขสมหวังอย่างที่ควรเป็นแต่ก็ต้องบอกว่าที่ศาลเจ้าแม่สามมุขเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชลบุรีรวมไปถึงผู้ที่เดินทางเข้าออกจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะชาวประมงที่นิยมเข้ามาสักการะเจ้าแม่สามมุขก่อนออกเรือเพราะเชื่อกันว่าเจ้าแม่สามมุขจะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายและช่วยให้ได้ปลากลับมาเป็นจำนวนมาก ศาลเจ้าแม่สามมุขไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องของการออกเรือเพียงอย่างเดียวแต่มาขออะไรกับท่านก็ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานเงินทองความรักก็สามารถขอกับเจ้าแม่สามมุขได้ทั้งนั้นโดยจะเห็นได้ว่าภายในศาลมีว่าวอยู่เป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นของที่ถูกนำมาแก้บนหรือถวายให้กับเจ้าแม่สามมุขนั่นเอง นอกจากนี้ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขยังมีเทพตามความเชื่อของชาวจีนอีกหลายองค์รวมไปถึงพระพุทธรูปตามศิลปะแบบจีนให้ได้สักการะเป็นจำนวนมาก ศาลเจ้าแม่สามมุขมีขนาดค่อนข้างใหญ่แบ่งออกเป็น3ชั้นโดยที่ชั้นบนสุดมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่ด้านบน ที่ชั้น2และชั้น3สามารถมองเห็นวิวทะเลบางแสนได้อย่างสวยสดงดงาม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องเล่าตำนานของศาลเจ้าแม่เขาสามมุขที่ทางเรื่องเล่านาคาได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้ ผมมั่นใจว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเคยเดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้แล้ว แต่อาจจะยังไม่ทราบถึงตำนานที่มาที่ไปของความรัก ซึ่งเป็นตำนานรักอมตะของจังหวัดชลบุรีนะครับ ระหว่างแสนกับสามมุขที่เป็นที่มาของ เขาสามมุขและหาดบางแสนครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะทิ้งท้ายรายการไว้ด้วยกับช่วงเลขเด็ดโชคนาคา กติกาง่ายๆมากเลยครับ เพียงคุณตั้งจิตอธิษฐานและกดหยุดได้เลขไหน เลขนั้นก็เป็นเลขนำโชคของคุณครับ